เกิดหยังขึ้นบอยศิริชัยจั่งได้ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ ในขณะที่เขาดราม่าเรื่องชุดแอนอรดีว่าซั่นค่ะ พร้อมกับโพสต์รูปภาพใส่เสื้อผีเสื้อ เป็นเสื้อของผู้หญิงที่เป็นกระแสในช่วงก่อนๆหน้านี้เนาะค่ะ หลังจากบอยศิริชัยได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพใส่เสื้อผีเสื้อออกมา FC แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายพอสมควรค่ะ บางท่านก็มาแบบหยอกๆว่าน้องเพชรน้องพลอยมาดูพ่อจ๋าเป็นไรนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยใส่ชุดสั้นๆวอบวอบแวมแวมเลย ทางบอยศิริชัยได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ท่านนั้นว่า คุณแม่กลับมาอ่านก่อนครับ พร้อมกับแชร์ข้อความที่บอยศิริชัยได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ มาให้ FC ท่านนั้นได้อ่านนะคะ ข้อความของบอยศิริชัยได้แชร์ออกมาเป็นข้อความยาวๆเลย บอกว่าแฮชแท็กดราม่าเรื่องชุดแอนอรดี แต่ละชุดฝ่ายคอสตูมจะนำมาให้ผมตรวจดูความเรียบร้อยก่อนให้แอนใส่ อย่าเปรียบเทียบกับศิลปินอื่นครับ เพราะคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกัน และการแต่งตัวของแอนในแต่ละสถานที่ก็จะแตกต่างกันออกไปครับ งานที่เป็นทางการเราก็ไปอีกลุคหนึ่งเรียบร้อยผ้าไหมผ้าไทยเราก็มีครับ งานในสถานที่ที่ต้อง entertain ผับหรือคอนเสิร์ต เราก็จะจัดไปอีกลุคหนึ่งให้เข้ากับงาน และโดยมากงานของแอนชั่วโมงนี้ก็จะเป็นงานในผับสถานบันเทิง หรือคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ชุดก็จะเป็นแนวเซ็กซี่ เปิดนิดเปิดหน่อย แต่ที่ท่านเห็นเป็นสีเนื้อมันเป็นผ้านะครับ มันไม่ใช่เนื้อจริง ท่านเห็นในวิดีโอ ท่านไม่ได้ไปเห็นด้วยตา อาจจะมองว่ามันสั้นมันโป๊แต่ทุกชุดเรียบร้อยเหมาะสม ผม confirm ที่สำคัญปีนี้ใช้งบประมาณตัดแฮชแท็กชุดนักร้องแอนอรดีเยอะมาก เพราะไปแต่ละสถานที่ต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแนวให้เหมาะให้ใหม่ และก็มีสีสันอยู่เสมอ เซอร์ไพรส์ผู้ชมเป็นกำไรให้กับคนดูในทุกๆเวที สคริปต์ก็เปลี่ยนบ่อย รูปแบบการแสดงก็เปลี่ยนบ่อย ชุดก็เปลี่ยนบ่อย ทั้งหมดนี้คือการลงทุน คือการสร้างสรรค์ เพื่อตอบแทนผู้จ้างและผู้ชม ฉะนั้นแล้ว ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันที่นั่น ไปดูด้วยตา ไปฟังด้วยหู นอนดูในโซเชียลกับไปสัมผัสหน้างานจริง ต่างกันมาก ลองไปสักครั้งนะครับ อันนี้เป็นโพสต์ของบอยศิริชัย โพสต์ยาวๆเลย พร้อมกับลงรูปภาพชุดสวยๆ ที่แอนอรดีใส่ขึ้นเวที บ่ว่าสิเป็นเวทีคอนเสิร์ตหรือเวทีหมอลำ ล่าสุดชุดที่เป็นกระแสคือชุดเซเลอร์มูนที่แอนอรดีใส่ขึ้นเวทีทำการแสดง มีคนกลุ่มหนึ่งดราม่าว่าแอนอรดีแต่งตัวบ่เหมาะสม บ่เซฟเจ้าของ พร้อมกับไปเปรียบเทียบศิลปินคนอื่น ที่จริงแล้วแอนอรดีนี่เป็นศิลปินที่มีรูปร่างดี บุคลิกดี เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง สวยหรูดูแพงในการแต่งตัวทุกชุดสวยงามค่ะ จากโพสต์ของบอยศิริชัยได้โพสต์ออกมา เอฟซีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายพอสมควรค่ะ ท่านหนึ่งก็บอกว่า ชอบความใส่ใจอธิบายเล่าเรื่องโดยละเอียดของภรรยาให้คนอื่นได้เข้าใจ นี่แหละคือกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่ สิมาดราม่าชุดหยัง แต่แม่ชีก็ยังเปลี่ยนชุดไปเที่ยว อันนี้ศิลปินค่ะยาย ต้องมีความสวยงามโดดเด่น น่ามอง พ่อบุญเติม เติมพลังให้เมียตลอด พ่อปกป้องนะคะ อันนี้เป็นเอฟซีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมพร้อมกับซอยปกป้องซอยเซฟแอนอรดีค่ะ ส่วนท่านหนึ่งก็บอกว่า สวยทุกชุดค่ะ มีใหม่ๆ เปลี่ยนให้ผู้ชมได้ชมอยู่ตลอด คุ้มค่าจ้าง คนชมก็คุ้มค่ะ ว่าซั่นนะคะ คนใส่หุ่นสวยใส่อะไรก็สวยงามค่ะนะคะ เอฟซีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น สวยงามทุกชุดไม่โป๊ ชุดการแสดง ตามวาระโอกาสสถานที่ ตามความเหมาะสมของเวทีและผับ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ชุดและโชว์จึงมีหลากหลาย มีความเป็นอรดีได้ชัดเจน เรียบหรูดูแพงทุกชุด ว่าซั่นนะคะ สวยพอดีค่ะ ครั้งแรกดูก็คิดว่าเนื้อจริงๆ ที่ไหนได้ผ้าสีเนื้อค่ะ อรดีเต้นแค่นี้ก็ดีแล้ว ไม่เต้นแบบน่าเกลียด คิดว่าพอดี สวย น่ารัก สามีดูให้ทุกชุดอยู่แล้ว คนสวยใส่หยังก็สวย คนบ่สวยใส่หยังก็บ่คือ แล้วยังมีหน้ามาติมาดราม่าคนอื่นอีก แฮชแท็กทุกชุดคือเลิศมากค่ะ แอนอรดี ทุกท่านเข้ามาเซฟแอนอรดีกันทั้งนั้นนะคะ งามกะด้อ มีแต่ซุมปึกนั่นล่ะ เบิ่งบ่ออก อันไหนผ้าอันไหนเนื้อ เอฟซีแฟนคลับเพิ่นเข้ามา ซอยปกป้องแอนอรดีเนาะพี่น้อง สวยมาก สวยทุกชุด คนสวยใส่อะไรก็สวยค่ะ ชอบแอนมากๆค่ะ เท่าที่ดูสวยทุกชุดค่ะ ใดๆเราชอบทุกชุดที่น้องใส่ ทีมคอสตูมเก่งมาก ขอชื่นชมค่ะ ใดๆคือชื่นชมในความปกป้องเมีย นี่คือผู้ชายที่เป็นต้นแบบ มีแต่คำชื่นชมให้กับบอยศิริชัย คนสวยแบบแอนอรดี ใส่เสื้อขาดก็สวยค่ะ น้องบอยสวยทุกชุดค่ะ ที่หนูดูงานวัด พี่แอนก็ใส่แบบลูกไม้น่ารัก ไม่ได้โป๊อะไรเลย น่ารักมากๆค่ะ สวยทุกชุดและทุกชุดที่ได้ไปชมหน้าเวที ไม่มีโป๊ค่ะ เหมาะสมกับสถานที่ค่ะ
อีกท่านหนึ่งพิมพ์มายาวๆเลยค่ะ บอกว่าพวกที่มาเม้นแซะติติง ส่วนมากเลยไม่ใช่ FC ไม่เคยสนับสนุนผลงาน จะเป็นประมาณพวกป้าข้างบ้านบังเอิญผ่านมาเจอคลิป เจอภาพ แล้วไม่ถูกใจ พวกนางก็จะรีบเม้นแซะ ด่าติติงทุกอย่างโดยไม่ปรึกษาสมองก่อน เชื่อเหลือเกินว่าผ้าซีทรูคืออะไร ป้าข้างบ้านพวกนั้นคงไม่เคยเห็น ไม่รู้จักอยู่ดี พร้อมสติกเกอร์หัวเราะค่ะ คุณแอนใส่สวยทุกชุดเลยค่ะ ดูแพงมากเพราะคุณแอนหุ่นดีมาก ใส่ชุดไหนก็สวย ส่วนตัวชื่นชอบคุณแอนและผลงานมากๆค่ะ
ทุกๆความคิดเห็นล้วนแล้วแต่ให้กำลังใจและก็เซฟแอนอรดี นี่คือความฮักของ FC แฟนคลับ มีให้บอยแอน ทั้งคู่ก็คงสิได้กำลังใจและมีกำลังใจขึ้นมาอีกหลายเท่าเลย ถ้าได้เข้ามาเห็นข้อความของ FC แฟนคลับเนาะค่ะ คลิปนี้แอดมาอัปเดตข่าวคราวกระแสดราม่าของแอนอรดีกับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ